สัปดาห์ที่ หก หน่วยหนูจ๋าหนูทำได้ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา
อาบน้ำกันเถอะมาอาบน้ำกันอาบน้ำกันเถอะมาอาบน้ำกัน ได้เวลาอาบน้ำราดน้ำทั่วตัว ราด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  ฟอกสบู่ให้ทั่ว ฟอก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  ฟอกแขนฟอกขา ฟอกไปฟอกมาฟอกสบู่ให้ทั่วทั้งตัวฟอกสบู่ให้ทั่วทั้งตัวล้างสบู่ให้สะอาด ล้าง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 เช็ดตัวให้แห้ง เช็ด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  ทาแป้งให้ชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ อาบน้ำกันเถอะมาอาบน้ำกันอาบน้ำกันเถอะมาอาบน้ำกัน อาบน้ำกันเถอะมาอาบน้ำกันอาบน้ำกันเถอะมาอาบน้ำกัน ได้เวลาอาบน้ำราดน้ำทั่วตัว ราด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  ฟอกสบู่ให้ทั่ว ฟอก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  ฟอกแขนฟอกขา ฟอกไปฟอกมาฟอกสบู่ให้ทั่วทั้งตัวฟอกสบู่ให้ทั่วทั้งตัวล้างสบู่ให้สะอาด ล้าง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 เช็ดตัวให้แห้ง เช็ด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  ทาแป้งให้ชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ อาบน้ำกันเถอะมาอาบน้ำกัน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 ำกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูยุอีกแล้วนะคะ เด็กๆเนาะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสัปดาห์นี้คุณครูยังอยู่ในเรื่องของหนูจ๋าหนูทำได้อยู่นะคะ แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องการอาบน้ำ ประโยชน์ของการอาบน้ำอ่ะคุณครูจะพูดถึงประโยชน์ของการอาบน้ำก่อนนะคะ จะทำให้ เด็กๆนั้นมีร่างกายที่สะอาดนะคะ ไม่มีเชื้อโรคนะ แล้วก็ เป็นที่น่ารักของทุกคนที่ได้พบเจอกับเด็กๆนะคะนะมาดูสิคะว่าการอาบน้ำเป็นอย่างไรเนาะในภาพนี้นะคะ ในภาพนี้จะมีเด็กเขากำลังอาบน้ำอยู่ อุปกรณ์ก็จะมี ฝักบัวแล้วก็มีน้ำมีสบู่นะคะ เด็กๆต้องอาบน้ำในห้องน้ำถ้าเกิดที่บ้านบางคนอยากเล่นน้ำในอ่างก็ได้นะคะ ในอ่างเนาะ อย่างที่บ้านเด็กๆมีนะคะ ก็ได้เช่นกันนะ เด็กๆก็ ใช้สบู่ในการถูทำความสะอาดนะคะ เอาสิ่งสกปรกออกจากร่างกายนะ แล้วก็ เด็กๆก็จะได้มีร่างกายที่หอม สะอาดเนาะ แล้วก็ เป็นที่รัก ตามที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ อ่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันเสาร์อาทิตย์คุณครูได้ดูคลิปที่เด็กๆส่งมาเนาะกับการระบายสีนะคะ เด็กๆทำได้เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เรื่องทักษะชีวิตในการที่ช่วยเหลือตัวเองให้ฝึกให้น้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ คนที่ส่งคลิปมา ก็ เด็กๆทำได้ดีมากๆเลยนะ อ่ะ คงต้องฝึกต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆวันเนาะ แล้วก็ ต่อไปคุณครูก็จะมีใบงานอีกเนาะกับครูปอ ให้เด็กๆได้ฝึกการระบายสี พร้อมหรือยังคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ วันนี้เราเจอกันวันที่สองของสัปดาห์แล้วนะคะ พบกับครูปอในช่วงของใบงานอีกเหมือนเดิมนะคะ มาดูซิว่าวันนี้คุณครูมีใบงานอะไรมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ
ใบงานในวันนี้นะคะ เป็นใบงานสำหรับการระบายสี เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามีเด็กกำลังอาบน้ำอยู่นะคะกำลังฟอกสบู่ถูตัวอยู่นะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ อ่า ให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการของน้องได้เลยนะคะ ชอบสีไหนก็ระบายสีไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาหาคุณครูเหมือนเดิม เช่นเดิมนะคะ คุณครูรอดูอยู่นะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะคุยกับเด็กเพียงแค่เท่านี้ แล้วเจอกัน วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย